ขอโอกาสครับอาจารย์ เรื่องของอาบัติปาราชิกนี่นะอาจารย์ ได้ยินได้ฟังมานะว่า พระภิกษุที่ มีอาบัติปาราชิกนี่นะ ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ก็ ยัง ไม่ได้สึกนะ ไม่ได้สึกก็ยัง นุ่งห่มจีวรแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เป็นนักบวชอยู่นะ ทีนี้ ก็เป็นข้อ อยากจะทราบนะอาจารย์ว่า คืออยากจะทราบว่า อาการที่ อาการหรือลักษณะนะหรือหน้าตานะ ของ พระภิกษุที่ อาบัติปาราชิกนะอาจารย์ ว่าเป็นยังไงนะอาจารย์
ขอโอกาสตอบนะครับตอบว่าไม่รู้จริงๆนะครับ เราไม่รู้ได้นะครับว่าภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติปาราชิกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ก็รู้ไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่ ท่านได้ยินได้ฟัง หรือท่านระลึกนึกถึงโทษที่จะเกิดขึ้นกับท่านเนี่ย ท่านก็จะ อยู่ไม่ได้นะครับเกิดวิปฏิสาร นั้นบางทีบางท่านที่ประพฤติจนเคยชิน จนกระทั่งไม่ได้มีความสำคัญว่าโลกนี้ โลกนี้โลกหน้ามีนะครับ สิกขาบทที่เก้าล่วงมันจะมีโทษเป็นเหตุให้ บุคคลคนนั้นไปเกิดในอบายเป็นสัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉาน เขาก็ประพฤติกันไปนะครับบางทีก็หน้ายิ้มระรื่นนี่แหละครับ แต่บางครั้งบางคนถ้าหากว่าเกิด ประพฤติเสียหายไปแล้วถ้าได้ยินได้ฟังโทษที่จะติดตามมาเนี่ยสึก บางครั้งบางคนบางรูปนะครับกระอักเลือด อย่างนี้นะครับ อันนี้นี่ก็ ก็ลองให้ท่านมหานรินทร์ลองตอบบ้างนะครับเกี่ยวกับ ภิกษุที่ต้องอาบัติปาราชิกแล้วก่อนหน้านั้นนี่ยังไม่ได้สึกก็เข้าใจว่าตนเนี่ยยังไม่มีโทษอะไรพอพระองค์ไปแสดงธรรม
ขอขอการครับเมื่อกี้เหมือนฟังคำถามว่า
หน้าตาเป็นไง
พอปาราชิกเราจะหน้าตาเป็นยังไงครับ
ครับ
ก็คงหน้าตาเหมือนเดิมครับนะ ก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปหมายความหมายแบบนั้นหรือเปล่าครับหน้าตาเป็นยังไงหมายถึงว่าปาราชิกมันจะไปทำให้หน้าตาผิดแปลกไปอย่างนี้หรือเปล่าคือหมายหมายถึงยังไงครับยังไม่เข้าใจคำถามนะครับ
ขอโอกาสพระเถระนะครับขอ เรื่องอวดอุตรินี่แหละครับพระอาจารย์
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ตรงปาราชิกหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
ขอการอาจารย์ครับ
เคลียร์แล้วเนาะ
ก็จริงๆคือเจตนาคำถามก็คือพอจะแยกแยะอย่างที่อาจารย์พระอาจารย์สมบูรณ์ได้ตอบนะก็ก็ก็พอได้ความกระจ่างอยู่คือจริงๆก็ ถ้าถ้าสามารถที่จะแยกแยะหน้าตานะว่ามีอาการลักษณะอะไรเงี้ยนะฮะ พอจะ แยกชัดเจนไหมว่าเอ๊ะคนนี้ปาราชิกนะคนนี้ไม่ปาราชิกนะอาจารย์ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าถ้ากรณีที่ท่านอาจารย์ได้ได้ตอบไปก็ก็ถือว่าเป็น
อ๋อ
โทษหรือ ผู้ที่ปาราชิกก็คงจะเป็นลักษณะ ต้องรู้อาการของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าถ้าสามารถที่จะบ่งบอกได้นะอาจารย์ถ้าชี้บอกได้ก็ จะเป็นลักษณะยังไงยังไงอาจารย์ถ้าสามารถแยกแยกได้นะอาจารย์ครับ
ขอโอกาสนะครับคือคงจะหมายถึงว่าก็ต้องดูนะครับเพราะปาราชิกบางทีก็ไม่รู้ก็มีนะครับ คือบวชเข้ามาแล้วก็ยังไม่รู้อย่างนี้นะครับว่าอะไรเป็นสิกขาบทของตนอย่างนี้นะครับก็ไปทำมันก็ปาราชิกนะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องรู้ก่อนแล้วเป็นปาราชิกเพราะฉะนั้นภิกษุนั้นก็ยังมีหน้าตาเหมือนเดิมคือท่านไม่ได้รู้ไม่ได้สนใจอะไรนะครับถ้าเกิดบวชขึ้นนะครับคือถ้าเกิดกรรมที่ทำอุปสมบทไม่ได้กำเริบอะไรในสมบัติห้านั้นนะครับท่านก็เป็นพระภิกษุ ทีนี้เมื่อท่านไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนก็สามารถที่จะต้องอาบัติปาราชิกได้นะครับ ก็หน้าตาท่านก็คงจะเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่รู้แล้วแล้วไปทำนะครับก็ต้องดูว่าท่านมีหิริโอตตัปปะมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าคนที่มีหิริโอตตัปปะมากนะครับก็คือคงจะเกิดความวิปฏิสารพอสมควรนะครับหน้าตาก็คงจะเศร้าหมองหมองคล้ำไป อย่างเช่นกินอาหารไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยนะครับอาจจะซูบผอมไปอะไรก็อาจจะดูได้แต่มันคงจะ ให้ไปพูดว่าหน้าตาแบบนี้แหละเป็นปาราชิกไอ้แบบนี้ไม่เป็นปาราชิกก็คงยากนะครับเพราะว่ามัน มันก็คงแล้วแต่ท่านนะครับ คงจะแยกแยะได้แค่นี้แหละครับ
อ้าวก็
มีอะไร
ผ่านไปนะครับเกี่ยวกับการต้องอาบัติปาราชิกแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงก็ อยู่ที่ว่าผู้นั้นมีวิปฏิสารหรือไม่นะครับถ้ามีวิปฏิสารอย่าว่าแต่หน้าตาเลยครับไม่ว่าเลือดก็ยังกระอักออกมา กระอักออกมาเป็นเลือดเลยนะครับในคราวที่ฟัง โทษของการ ก้าวล่วงสิกขาบทนะครับอันนี้ก็ ตอบเพื่อที่จะให้ได้สำรวมระวังนะครับ อ่านิมนต์ครับ
ขอโอกาสพระเถระนะครับ แล้วก็เพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน ผมขอสองคำถามสุดท้ายนะครับ คือเรื่องแรกก็คือ ในเรื่องอวดอวดอุตรินะครับ คือ มีภิกษุรูปหนึ่งนะครับ แถวหมู่บ้านผมแหละ <laughs> แถวบ้าน คือ ผมแน่ใจว่ายังไงก็เขาก็คงเป็นอวดอุตริมนุษยมนุษยธรรมนะครับ <laughs> บางทีก็จะบอกว่า ท้าวสักกะลงมาเข้าเฝ้าหรืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับคล้ายๆว่าเป็นอลัชชีครับอาจารย์คือไม่ละอายต่อต่อสิกขาบท ผมอยากอยากอยากทราบว่าในเรื่องของกรรมนะครับกรรมที่ส่งผลของคนที่ต้องปาราชิกอวดอุตรินะครับ จะเป็นยังไงแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือ สำหรับพระพระภิกษุที่ปลุกเสกเครื่องรางของขลังนี่จะเป็นอาบัติหรือเปล่านะครับ มีสองคำถามแค่นี้แหละ
ไหนครับ ขอโอกาสนะครับกรรมโทษของภิกษุผู้ต้องปาราชิกก็มีกล่าวไปแล้วนะครับภิกษุผู้มีอาบัติติดตัวนะครับก็ไป อ่าไปสู่กำเนิดสองอย่างใช่ไหมครับคือนรกกับ เดรัจฉานใช่ไหมครับนรกกับเดรัจฉาน ถ้าปาราชิกนี่ก็ รอดยากนะครับไม่ใช่รอดยากหรอกนะครับน่าจะนรกนะครับ
ตอนนี้ก็ขอเพิ่มก็แล้วกันนะครับว่า ถ้าหากว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้วสึกออกไปนะครับ หากว่ามีการสำรวมระวังแล้วก็มีการเจริญกรรมฐานได้ ก็สามารถที่จะบรรลุได้ถึงพระอนาคามีเลยทีเดียวนะครับสำหรับภิกษุ ผู้ต้องอาบัติปาราชิกแล้วก็สึกไป แต่ถ้าไม่สึกนี่ก็มีโทษนะครับ
อ๋อไม่เดี๋ยวพูด แล้วเมื่อกี้ขอกันนะเมื่อกี้ถามถึงกรณีปลุกเสกใช่ไหมครับปลุกเสกปลุกเสกอะไรครับเมื่อกี้ ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง
ปลัดขิก
ขออากาศครับ ปลุกเสกเนี่ย ปลุกเสกได้หรือเปล่าครับปลุกเสกได้จริงไหมครับ เคยได้ยินพิธีพุทธาภิเษกไหมครับ พิธีพุทธาภิเษกอ่าพุทธาภิเษกนะครับปลุกเสกอย่างนั้นหรือเปล่า ว่าปลุกเสกยังไงนะครับ บางทีก็จะมีใช่ไหมสวดมนต์ใช่ไหมครับพุทธรูปไอ้พุทธพุทธรูปต่างๆใช่ไหมครับเรียกอะไรข้างหลังข้างหลังของขลังหรือเปล่านะครับ ต้องจำแนกตามสิกขาบทนะครับวิธีการถ้าเราถามอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามว่าถ้าจะเป็นอาบัติจะเป็นอาบัติในสิกขาบทไหนใช่ไหมครับ ถ้ามีการรับเงินมาไปทำก็เป็น ปาจิตตีที่ต้องสละนิสกีใช่ไหมครับ ถ้ามีการไปแจกโยมโดยโยมนั้นไม่ใช่โยมไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนาก็จะเป็น ไม่ใช่ญาติเราก็จะเป็นอาบัติ ทุกกฎได้ใช่ไหมครับ ให้กุลทูสกะมีการแลกเปลี่ยนสิ่งของกันอ่ะนะครับหรือว่ามีการให้ของเขาอ่ะนะครับ ในคราวนี้ ทุสลายตระกูลนะครับเรียกว่ากุลทูสกะทุสลายตระกูล ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้ไหมนะครับปลุกเสก ปลุกเสกพุทธรูปปลุกเสกพวกพระเครื่องเนี่ยเราทำได้จริงหรือเปล่าครับ นะครับ
ขอโอกาสนะครับเกี่ยวกับการ ปลุกเสกอะไรต่างๆนะครับพระพุทธรูปหรืออะไรต่างๆปกติแล้วเนี่ยเราก็เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับท่านก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
คือไง
พ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงแล้วนะครับ งั้น เราไม่ต้องไปปลุกเสกอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าไปปลุกเสกนี่ก็เป็นการกระทำที่พระองค์ไม่ได้แนะนำไว้นะครับ งั้นเราก็ควรที่จะประพฤติประพฤติปฏิบัติตาม ส่วนที่จะให้ชี้ชัดไปนะครับว่า มันเป็นอาบัติอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นผลกระทบว่างานนี้อาจจะเป็นงานสุดท้ายของการสัมมนาพระธรรมวินัยนะครับ เพราะว่า ผู้ที่ปลุกเสกก็ ก็อย่างที่เราท่านทั้งหลายได้รับทราบนะครับบางทีบางอย่าง ที่เราพูดเราแสดงออกไปเนี่ย ถ้ายังไม่ชัดเจน หรืออะไรนะครับเราก็ตอบตามที่ได้ พอได้มีเหตุผลนะครับเป็นข้อยุติ เพราะว่าพระองค์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านเนี่ยนำคำสอนต่างๆมา สอนเวไนยสัตว์สอนสาวกของพระองค์นะครับเพื่อให้ได้ตรัสรู้ตาม และเราก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่บวชเข้ามานับถือคำสอนของพระองค์ว่าเป็นศาสดาในช่วงนี้สมัยนี้นะครับ นั้นเราก็ควรที่จะประพฤติตามธรรมวินัยนี่แหละครับก็ไม่ควรที่จะไปปลุกเสก ส่วนรูปใดปลุกเสกนะครับท่านอาจจะมีเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นเจตนาดีหรือเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม อันนี้ก็แล้วแต่กรรมของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ส่วนจะชี้ชัดว่าเป็นอาบัติอะไรหรือไม่นะครับเดี๋ยว ผมจะลองไปถามท่านอาจารย์ที่อยู่ในห้องวินิจฉัยอีกทีหนึ่งนะครับเราจะได้นำ มาตอบใน ชั่วโมงต่อๆไปนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ